สวัสดีครับวันนี้พาส้มสวนเนาะครับเนาะโอ้หลังจากฝนบ่ได้ตกนาน พริกก็เริ่มสุกแล้วนะครับพี่น้อง ใบเหลืองแล้ว พริกก็ออกใบเหลืองแล้ว ใกล้สุกแล้วพี่น้อง พริกสวนเด้อ ออกหลายเลยครับผมเต็มอยู่ ต้นอีตู้เนาะครับเนาะ ผักอีตู้ครับ มะฮุงก็ พี่น้อง มักพริกมักฮุง ต้นไม้ โอ้มักถั่วพี่น้อง ใบเหลืองเนี่ยต้น โอ้ต้นทุเรียนนี่ใบเหลืองแล้วพี่น้อง เกินบ่รอดอยู่เด้อนี่ ตายน้ำอัน ต้นชา มันก็ นี่ใบมันใหม่นี่ ยันบ่รอดอยู่พี่น้องเอ้ย คือเป็นจังซี่แล้วบัดนี้ มี แนะนำหยังก็บอกได้เด้อครับพี่น้องเขาปลูกจังใดมันจังสิรอดนี่ เออ คือสิบ่รอดนี่ ใบก็เริ่มเหี่ยวแล้วพี่น้อง อืม รอดอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ใบเริ่มใหม่แล้วนี่ อืม อืม พี่น้องเอ้ย สิใหญ่อยู่บ่ อืม เพราะว่ามัน มันแพ้แดดอะ แดด แห้ง อากาศมันร้อนด้วยแหละ เนาะ เบื้องต้นสุดท้ายครับ สิปลูกไปเรื่อยๆเด้อ ปลูกไปจนสุด ขั้นแท้พุ่นละ โอ้พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง ต้นบักทั่วเนาะ บักทั่วก็บ่ได้ใส่ยาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าต้นได้เลยเด้อนี่ โอ้นี่พี่น้อง จะเกี้ยหมดเลยครับพี่น้อง นะกินข้าต้นก่อน กินข้าต้นเลยพี่น้อง อืม บ่ได้ใส่สารพิษ ต้นบักหลายหนึ่ง หวานเนี่ย บ่ได้ใส่สารพิษนี่ บ่ได้ใส่เคมี ถั่วมันจะหวานกรอบครับอร่อยกรอบอร่อยครับพี่น้อง หลายเด้อพี่น้อง กินบ่ทันนี่แก่ แก่ถิ่มหมด เบิ้งเลยพี่น้องแก่ อืมหวาน ไปเบิ้งพี่น้องแก่ มันกินบ่ทัน มึงก็ แก่แล้ว กำลัง รสต่ำเลยเนี่ย กำลังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิปิดเมื่ออยู่นี่ อืม เดี๋ยวข้างในสิปิดเมื่ออยู่ ปิดเมื่อต่ำ แก่แล้วเห็นบ่พี่น้อง เอาไปทำพันธุ์ หวานพี่น้องเอ้ย กินเอาก่อนนะ กินอีกก่อนนะครับพี่น้องสดหลายๆ หวานครับพี่น้องแซ่บ อืมมันหวาน อืม ฟังปุ่นก็มีนะครับ ปูดสองพัง อืมอร่อยหวาน กำลังขึ้นมากน้อยครับนี่ เต็มอยู่ นี่ครับนี่ได้แล้วครับผมแนวกินแรงเงา อ่าแนวกินคำเฮาเนาะคิดมาแล้วเต็มถุงมีหมักทั่วครับหมักพริกแล้วก็ อ่าผักอีตูเนาะครับเนาะ อ่าเอาสิไปใส่แกงก็ได้อยู่นี่เอาไปกินกับก็ได้ เนาะครับนี่อ่า นี่หมักทั่วครับถุงนึงนะครับถ้าซื้ออยู่ตลาดก็หลายบาทที่ได้นี่ เอาบ่ต้องไปหาซื้อเองเลยครับผม หมักพริกครับผมนี่ เราตำๆกันอยู่ในถุงนี่อ่ะ ซื้ออยู่ตลาดก็สี่สิบ บาทพูเด้ อืมสี่สิบ ห้าสิบพูเด้พี่น้อง อ่าไปได้แนวกินแรงนะครับผม อืม คิดจากสวนของเราเองครับ นี่ครับผม โอเคครับ สำนี้แล้วครับมืดแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับกดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยกันได้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สำนี้แล้วครับผม